สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family ครับ มาถึงบ้านครับ มาถึงพัทยาแล้วครับ มาถึงที่สองสาวอยู่แล้วครับ ดีใจมากครับ ดูพี่วาดดีใจมากครับ น้องกวางเอากล้วยกล้วยกล้วย โอ้โห ดีใจนะครับ ดีใจใหญ่ครับ ดีใจใหญ่ครับ ไม่ได้เจอกัน2 วันครับ2 วัน 2 คืนเลยครับ เงียบ น้องกวางพ่อขอกล้วยหน่อย มาหอดแล้ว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  ดีใจนะครับ ดูดีใจครับ ดีใจครับ โอ้ พอแล้ว อึบ หนูพี่วาดดีใจครับ มาแล้ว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  ครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ กล้วยอยู่บนรถไหมลูก โอ้โห เอา มาแล้ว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  เอาสายยางมาเลย โอ้ ดีใจนะครับ พ่อกับแม่มาถึงบ้านแล้วครับโอ้ย เดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้ก่อน
สวัสดีค่ะ ดูอาการพี่วาสนานะคะ หลังจากที่ไม่มีใครอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็คิดถึงพ่อควานแม่ควานนะคะพ่อควานต้องให้พ่อควานโอก่อนค่ะ โอโอ มาแล้วมาแล้วมาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ย เร็วๆพ่อควานเอากล้วยให้หน่อย โอ้ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอามาถึงแล้วมาถึงแล้วมีกล้วยมาฝากกันด้วยนะคะ มีกล้วยมาฝากด้วยนะคะโอ้ โอ้โอ้โอ้ พ่ออย่าเพิ่งเดินหนีไปเดี๋ยวโวยวายอีก คอยดูนะคะไม่เชื่อคอยดูไม่เชื่อแม่คอยดู เดี๋ยวโวยวายนะคะเดี๋ยวพ่อควานหนีออกมานะคะ เห็นไหมแม่บอกแล้ว น้องกวางมาดูไอ้นี่หน่อยลูก เร็วๆเร็วๆรีบกลับไปหา <laughs> เอาใจต้องเอาใจนะคะต้องเอาใจนะคะ steam ใหม่หน่อยลูกเครื่องนั้น steam ใหม่หน่อย <laughs> โอ้ยคือสิคิดหอดแห้งเนาะ ดูน้ำตานะคะโอ้ยเหมือนว่ากลัวเราทิ้งนะคะกลัวทิ้งดูนะคะคิดถึงกันมากเลยนะคะ โอ้ จ้า ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง โอ้ไม่ทิ้ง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 ค่ะเอากอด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 โอ้ โอ้ <laughs> ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้อีกนะคะเดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้อีกนะ โอ้ดูนะคะ พี่วาดนะคะ อย่าร้องนะ ดูน้องนาตยานะคะ กับยางรถนะคะ <laughs> โอ้พักกันอยู่กับพี่เบนนะพักกันอยู่กับพี่เบนนะ นี่ไรอยู่กับพี่เบนนะสวัสดีค่ะสวยๆก็ลูกไหนสวัสดีค่ะยังคิดถึงไหม โอ้ไปไหนมาไปไหนมา นาตยานิ่งแล้วนะคะแต่พี่วาดยังไม่นิ่งเลยนะคะพี่วาดยังจะให้พ่อควานกอดอยู่นะคะดูนะคะ ดู น้องกิ๊กไปเอากล้วยให้พี่ให้พ่อหน่อยปะ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้เดี๋ยวเอากล้วยมาให้โอ้ คิดถึงมากค่ะคิดถึงมากคิดถึงมาก ถ้าเป็นคนได้เขาอาจจะกอดเราเลยนะคะเพราะว่า เขาคิดถึงนะคะคิดถึงมากๆเลย ดูนะคะตามพ่อควานเลยนะคะ พ่อจะวิ่งตามพ่อแล้วน่ะ โอ้ยคิดถึงแห้ง ดีใจมากๆเลยนะคะ คงจะคิดถึงนะคะ เพราะว่าไม่อยู่2 วันแล้วก็ พออยู่กับพี่เลี้ยงถ้าพี่เลี้ยงอยู่ด้วยก็อาจจะไม่ร้องเสียงดังแบบนี้นะคะ กลัวเราทิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ ดูนะคะ โอ้ย นะคะจะไปหาพ่อควานนะคะนี่ดีนะที่มีกล้วยมาให้ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ คะแนนที่คุณพี่ใน Facebook นะคะ ส่งให้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ดูนะคะ เคยได้อยู่ได้กินนะคะ เดี๋ยวต้องเอาใจก่อนก็ค่อยไปเอาใจนาตยา ปอบดูวิธีปลอบใจกันนะคะ โอ้กัน ทางนู้นก็ร้องนะคะ อารมณ์ดีแล้วนะคะ ดีใจแล้วนะคะ ดีใจแล้วเริ่มใจดีแล้วค่ะ เหมือนเขาคิดถึงหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะ ดูนะ <laughs> หนูทำดูพี่วาดทำค่ะ
เอา ได้กินอยู่ดอก
ทางพุ่นกับเอิญแล้วทางพุ่นกับเอิญ
เดี๋ยวพี่นาเตียเดี๋ยว
ไปหาพุ่นน้ำเนี่ยปะ พี่วาดอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อย
เอาเป็นหวีเลยเป็นหวีเป็นหวีเป็นหวี
โอ้หวีใหญ่เลยบ่ เดี๋ยวสิยางน้ำกลนได้พ่อปล่อยหวะปล่อยบ่ ทางนู้นก็เรียกแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชม <laughs> ขอบคุณน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็มาชมความรักความผูกพันระหว่าง ควานช้างแล้วก็น้องช้างนะคะ เป็นความรักที่มีให้ต่อกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ
สามหวี
2 วัน นานนานนานแล้วพนะ2 วัน หลังจากที่ห่างกันแค่2 วันนะคะ ถ้าห่างกันนานจะเป็นยังไงนะคะ
สามหวีคำเดียว
โอ้เมื่อกี้3 หวีเลย พี่วาดก็หยุดแล้วนะคะ พี่วาดหยุดแล้ว หยุดแล้วนะคะ ก็ดีที่มีกล้วยนะคะ มีกล้วยมาฝากด้วยนะคะ
ครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
หายนี่แล้วเนาะ เศร้าดีใจแล้วนี่
เอาอีก
ห่างแค่2 วันนะคะ <laughs> ห่างแค่2 วันแล้วก็ไม่มีพี่เลี้ยงอยู่ด้วยนะคะ แค่ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าพี่เลี้ยงก็ออกไปช่วง9 โมงนะคะ น้องช้างก็อยู่ เหมือนเขาได้ผูกพันอยู่กับเราแล้วนะคะก็ได้ความรักความผูกพันเห็นไม่เห็นเราเขาก็อาจจะคิดถึงหรือว่ายังไงนะคะ พอเห็นเรามาก็ดีใจนะคะ เห็นครอบครัวมาก็ดีใจนะคะ แค่ไม่เห็นหน้า2 วันนะคะ ร้องแบบโอ้ย นี่ล่ะสวัสดีค่ะสวยๆก็ลูกคิดฮอดบอคิดฮอดแห้งบอสวัสดีค่ะสวยๆเนี่ยเร็วไหนนาตยาคิดฮอดแม่สวยๆเนี่ยลูกสวัสดีค่ะสวยๆสวยๆยังไงอะลูกนาตยาไม่งอนนะลูกนะ มาแล้วมาแล้วไปปลูกหญ้าให้หนูนะคะ ไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังไงลูกไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังไง สวัสดีค่ะเก่งจังเลยเสียงหวานด้วยลูกเสียงหวานด้วย เสียงหวานด้วย เก่งจังเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะนาตยาบ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายไหนสวัสดีค่ะยังไงลูกไหนคนสวยสวัสดีค่ะบ๊ายบายยังไง สวัสดีค่ะไหนลูกไหนคนสวยกำลังงอนอยู่นะคะ <laughs> ไหนสวัสดีค่ะแม่จ๋าลูกสวัสดีค่ะก่อนเร็ว มาทางนี้เร็วๆสวัสดีค่ะหน่อยไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังไงลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายเก่งมากค่ะ